สวัสดีพี่น้องทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การเข้าเฝ้าพระเจ้าเนื่องในเทศกาลเตรียมรับเสด็จวันที่ 11 หมายสำคัญแห่งความหวัง อ่านจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 15 ข่าวของอิสยาห์เกี่ยวกับอิมมานูเอล พระเจ้าตรัสกับอาหัสอีกว่า จงขอหมายสำคัญจากพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า จากที่ลึกคือแดนคนตาย หรือที่สูงคือสวรรค์ก็ได้ แต่อาหัสตอบว่า เราจะไม่ทูลขอ และเราจะไม่ทดลองพระเจ้า และท่านกล่าวว่า ข้าแต่ข้าราชสำนักของดาวิด ขอจงฟังการที่จะให้มนุษย์อ่อนใจนั้นเล็กน้อยอยู่หรือ และท่านยังให้พระเจ้าของข้าพระเจ้าอ่อนพระทัยด้วย เพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง ดูเถิด หญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล ท่านจะรับประทานนมข้นและน้ำผึ้ง เมื่อท่านรู้ที่จะปฏิเสธความชั่วและเลือกความดี วันนี้เป็นวันที่ 11 หัวข้อคือหมายสำคัญแห่งความหวัง เน้นในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 14 กล่าวว่า เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ถูกเรียกเป็นผู้พยากรณ์ให้แก่ราชอาณาจักรยูดาห์ ซึ่งในเวลานั้นประเทศอิสราเอลได้แบ่งเป็นอาณาจักรยูดาห์และอาณาจักรอิสราเอลเหนือ โดยในส่วนของอาณาจักรยูดาห์นั้นกำลังจะก้าวผ่านเวลาแห่งการฟื้นฟูและเวลาแห่งการก่อการจลาจล ยูดาห์ถูกอัสซีเรียและก็อียิปต์คุกคามทำลายล้าง แต่รอดมาได้เพราะพระเมตตาของพระเจ้า อิสยาห์ประกาศให้คนกลับใจจากบาปและมีความคาดหวังที่จะได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าในอนาคต อิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 1 ไปจนกระทั่งถึงข้อที่ 25 ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสอ่านทั้งบทนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นการกล่าวถึงกษัตริย์อาหัส ซึ่งอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตศักราช ซึ่งท่านครองราชย์ราวๆ 732 ถึง 716 ปีก่อนคริสตศักราช ในฐานะของกษัตริย์ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็ปฏิเสธพระสัญญาของพระเจ้า โดยพระธรรมอิสยาห์ตั้งแต่บทที่ 7 ข้อที่ 1 ไปจนกระทั่งถึงบทที่ 8 ข้อที่ 15 ก็จะกล่าวถึงความพยายามของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ที่จะโน้มน้าวกษัตริย์อาหัสไม่ให้เข้าร่วมกับกษัตริย์อิสราเอล และซีเรียในการก่อกบฏต่อต้านอัสซีเรีย โดยในอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 เนี่ยถือว่าเป็นบทนำที่อธิบายว่าอิสราเอลและก็ซีเรียนั้นเนี่ยปิดล้อมเยรูซาเล็มด้วยความพยายาม ที่จะตั้งกษัตริย์ ที่ไม่เชื่อ และก็ไม่ใช่เชื้อสายที่มาจากดาวิดขึ้นแทนที่กษัตริย์อาหัส และจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมกับอิสราเอลและซีเรียในการต่อต้านอัสซีเรีย หลังจากที่อิสยาห์ถ่ายทอดพระวจนะของพระเจ้าให้อาหัส อิสยาห์จึงทูลขอให้กษัตริย์นั้นขอหมายสำคัญเพื่อยืนยันว่าคำเผยพระวจนะเป็นจริง ซึ่งหมายความว่าอาหัสทรงถูกเรียกร้องให้ยืนยันพันธสัญญากับพระเจ้าที่ทรงทำกับราชวงศ์ดาวิด ผู้กำลังถูกคุกคามโดยกษัตริย์ของศัตรู แต่กษัตริย์อาหัสนั้นปฏิเสธ อิสยาห์ทูลตอบว่าตนจะยังมีหมายสำคัญไม่ว่ากษัตริย์อาหัสจะทรงขอหรือไม่ เพราะว่าหมายสำคัญนั้นมาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงสั่งผ่านอิสยาห์ให้บอกกับกษัตริย์อาหัสโดยบอกว่าหมายสำคัญจากพระองค์เพื่อให้ความเชื่อของอาหัสนั้นเข้มแข็ง แม้อาหัสปฏิเสธที่จะทูลขอหมายสำคัญ พระเจ้ายังคงประทานหมายสำคัญให้อยู่ นั่นคือดูเถิดหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล พระเจ้าทรงตั้งชื่อให้ทารกนั้น และเขาจะเป็นหมายสำคัญแห่งความหวัง ให้แก่ผู้คนที่กำลังสิ้นหวัง ชื่อนั้นถูกใช้เรื่อยมา และในมัทธิวเองก็ได้ให้ความหมายใหม่แก่ชื่อนั้น เมื่อท่านเขียนถึงการประสูติของพระเยซู พระเยซูจะทรงเป็นอิมมานูเอล พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนของพระเจ้า แต่พระองค์เป็นพระเจ้าในสภาพของมนุษย์ ทรงมาเพื่อช่วยคนของพระองค์จากความสิ้นหวัง ในความบาป พระเจ้าได้ประทานหมายสำคัญแก่เรา คือองค์พระบุตร ซึ่งมีพระนามว่าอิมมานูเอล หมายถึงพระเจ้าทรงอยู่กับเรา เป็นที่สะท้อนถึงการสถิตอยู่ด้วยความรักของพระเจ้า ในวันที่พระองค์ทรงเชิญให้เราต้อนรับองค์อิมมานูเอล และรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา ในพระธรรมอิสยาห์นั้น แม้ว่าจะเน้นไปที่ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสมัยของกษัตริย์อาหัส ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า แต่แม้ว่าจะมีผู้นำที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แม้ว่าอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะจะมีความตั้งใจและพยายามที่จะให้กษัตริย์อาหัสนั้นทูลขอต่อพระเจ้า เพื่อให้พระเจ้าทรงเน้นย้ำพันธสัญญาของพระองค์ และให้กษัตริย์อาหัสเองนั้นได้เข้าใกล้พันธสัญญาของพระเจ้า หรือเตือนให้ท่านเองนั้นได้กลับใจใหม่ แต่กษัตริย์อาหัสเองก็ปฏิเสธที่จะทำสิ่งนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตาม หมายสำคัญของพระเจ้าจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับกษัตริย์ที่เชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่เชื่อฟังพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทรงมีพระเมตตาต่อ ชนชาติของพระองค์ พระเจ้าจะทรงประทานหมายสำคัญให้กับชนชาติของพระองค์ ดังนั้นจึงเป็นการพยากรณ์ของอิสยาห์ว่าพระเจ้าทรงห่วงใยประชากรของพระองค์ที่ดำเนินชีวิตอยู่โดยผู้นำที่ขาดความเชื่อ แต่ถึง กระนั้นก็ตาม พระเจ้าจะทรงส่งองค์อิมมานูเอล หรือพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย นั่นก็คือพันธสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับคนอิสราเอลเสมอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเขา ดังนั้นแล้วการที่กล่าวถึงองค์อิมมานูเอลจึงมีความหมายถึงหมายสำคัญแห่งความหวังในช่วงเวลารอยต่อระหว่างพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นยุคมืดของคนอิสราเอล เป็นยุคที่คนอิสราเอลห่างไกลจากพระเจ้า และผู้นำเองก็ห่างไกลจากพระเจ้ามาก แต่ถึงกระนั้นก็ตามในที่สุดแล้วพระเจ้าก็ทรงประทานองค์อิมมานูเอลมาเพื่อเป็นการบอกกับคนอิสราเอลว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเขา พระเจ้ายังทรงอยู่กับเขาเสมอ ดังนั้นเองในชีวิตของเราแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เราอาจจะหลงทาง อาจจะหลงหายจากพระเจ้า แต่ให้เรารู้และตระหนักอยู่เสมอว่าพระองค์ทรงเฝ้ามองดูชีวิตของเรา และพระองค์ก็ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา เฝ้ารอวันที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ขอให้คุณมั่นใจว่าพระเจ้าทรงมอบชีวิตและเฝ้าดูแลชีวิตของคุณแม้ในเวลาที่มืดมิดและในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรค่ะ